إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่ง ในคุตบะห์วันนี้มีสองเรื่องใหญ่ๆที่อยากจะมาแบ่งปันกัน เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นมีความสุข เป็นความดี เรื่องที่สองเป็นเรื่องเศร้าสำหรับเรา ก่อนที่จะเข้าเรื่องเศร้าและเรื่องสุขในวันนี้ ขอนำประวัติชิ้นหนึ่ง ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทัพ รอนแรมไปกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ เมื่อถึงที่พัก ก็ได้พักกลาง วาดีหุบเขาแห่งหนึ่ง บรรดาซอฮาบะห์ก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็พักผ่อนส่วนตัวของท่าน ก่อนที่จะพักผ่อนก็นำดาบของท่านนั้นแขวนไว้ต้นไม้พร้อมกับฝักไว้ต้นไม้ข้างๆท่าน และต่างคนต่างก็พักผ่อนแล้วก็หลับกันไป ในขณะนั้น มีมือสังหาร กุฟาร์มุชริกูนอาหรับสะกดรอยตามต้องการที่จะสังหารท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อได้โอกาสที่จะเข้ามาสังหารท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมย่องเข้ามา ผ่านแนวป้องกันย่องเข้ามาแล้วก็ไปที่ดาบของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและชักดาบมาจากฝัก แล้วก็เดินเข้าไป ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลับอยู่ และใช้ปลายดาบนั้นจดไว้ที่อกของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านครับ ในขณะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตื่นขึ้นมาในสภาพที่ดาบนั้นจดอยู่ที่อก ชีวิตพร้อมที่จะออกจากร่าง มุชริกูนอาหรับผู้นั้นซึ่งอยู่ในภาวะที่อยู่เหนือ และก็กล่าวคำพูดเป็นการเยาะเย้ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่ายามุฮัมมัดโอ้มุฮัมมัด มายัมนะกะมินนี มีใครไหม ที่จะมาปกป้องท่านจากฉัน มีใครไหมที่จะมาคุ้มครองท่านให้รอดพ้นจากอันตรายความตายที่จะอยู่ต่อหน้าของท่าน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวคำเดียว เป็นคำที่ผมบอกว่ามันเป็นข่าวดีเป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นสบายใจเป็นความสุขสำหรับเราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เราเป็นมุสลิม ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวสั้นๆพี่น้องครับแต่คำสั้นนั้นคือหัวใจของทุกเรื่องราว เป็นหัวใจของสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างผมสร้างท่านสร้างจักรวาลเจ็ดชั้นฟ้าเจ็ดชั้นแผ่นดิน สร้างนรกสร้างสวรรค์ส่งเราบรรดารอซูลและส่งบรรดาคัมภีร์มา สิ่งที่ท่านนบีกล่าวคือ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่คุ้มครองฉันอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทำให้ฉันรอดปลอดภัย คำนี้พี่น้องครับเมื่อกล่าวออกมาในสถานการณ์ที่วิกฤตแต่ในหัวใจที่เต็มไปด้วยพลังการอีหม่านการศรัทธาความยะเก่นความมั่นใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะนั้น มือของศัตรูที่ถือดาบอยู่ นั้นเป็นง่อย ครับอ่อนลงและดาบก็หลุดมือไป และตนเองนั้น ก็อยู่ในสภาพที่ทรุดตัวลงไป ก่อนหน้านี้เคยอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะสังหารท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ในขณะนี้อยู่ในสภาพที่ทรุดตัวลงไปและดาบอยู่ข้างๆท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก้มลงไปหยิบดาบนั้นมา แล้วก็ทำลักษณะเหมือนที่ศัตรูคนนั้นได้ทำกับท่านนบีนำดาบจดไว้ที่ปลายอกของชายคนนั้นและกล่าวว่ามามันยัมนะกะมินนี ใครกัน ที่สามารถที่จะปกปักรักษาท่านให้รอดพ้นจากอันตรายที่เกิดจากฉันได้ พี่น้องครับ ศัตรูผู้ไม่มีอีหม่านคนที่ไม่มีอีหม่านไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อไม่มีอัลลอฮ์อยู่ในหัวใจเขาจะไปไหนพี่น้องครับ เขานิ่งเขาไปไม่ถูกไปไม่ได้ และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ปล่อยเขาไป พี่น้องครับ สองเรื่องราวสองเคสสองกรณีนี้ที่เกิดขึ้นกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันเป็นกรณีที่ทำให้เราได้มีความสุขและเป็นกรณีที่เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับเรากรณีที่มีความสุขคืออะไรฮะ กรณีที่มีความสุขคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญากับเราท่านทั้งหลาย ว่ามัยยัตตักิลลาฮ์ยะญะอัลละฮูมัครยะ วะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบ บุคคลใดก็ตาม ที่เขามีการตักวายำเกรงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จะทรงให้เขามีทางรอด มีทางออก ในปัญหา ในอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับเขา ไม่ใช่เพียงแค่ทางรอดครับที่อัลลอฮ์จะให้กับผมให้กับท่านแต่อัลลอฮ์ยังมอบสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกวะยะรุซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบ และพระองค์จะทรงบันดาลริสกี ปัจจัยยังชีพให้กับท่านโดยที่ท่านไม่คาดคะเนว่าจะได้รับไม่คิดว่าจะได้รับแต่อัลลอฮ์จะให้ เราเพียงแค่มอบการตักวาให้กับพระองค์เพียงอย่างเดียวสิ่งอย่าง สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับผมกับท่านนั้น เกินกว่าสิ่งที่เราให้กับพระองค์พระองค์ทรงมอบให้สองสิ่งหนึ่งจะให้เราได้รับการคลี่คลายในปัญหาในอุปสรรค สองจะทรงประทานริสกีปัจจัยยังชีพให้กับเขาโดยที่เขาไม่อาจจะคิดว่าจะได้รับแต่เขาก็ได้รับ พี่น้องครับ อายะห์นี้ โองการนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อธิบายถึงความสำคัญของอายะห์นี้โดยท่านนบีได้กล่าวว่ามันอะคซัตบิฮาซิลอายะห์ใครก็ตามยึดอายะห์นี้เป็นแบบเป็นกรอบในการใช้ชีวิตของเขา พอเพียงกับเขาแล้วและกะฟัตถุ อายะห์นี้พอเพียงแล้วพี่น้องครับ ในเมื่อเราท่านทั้งหลายนั้นในการใช้ชีวิต ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในสถานการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราใช่ไหมครับเรื่องริสกี เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องการเป็นเรื่องการอยู่ของเราปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายไม่อาจที่จะประเมินได้ ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ป้องกันแก้ไขรับมือด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺ ขออย่างเดียวขอให้เรามี อีหม่านศรัทธา มีเตาฮีดมีการอีหม่านมีการศรัทธาอย่างเข้มข้น แสดงออกและเมื่ออีหม่านแล้วไม่ใช่มีอีหม่านเพียงแค่เชื่อแต่ยืนยันการอีหม่านของเราด้วยการตักวาแสดงออก อัลลอฮ์ใช้เราทำเต็มกำลังความสามารถของเรา อัลลอฮ์ห้ามเราหยุด นั่นคือ สิ่งที่ยืนยันว่าเรามีอีหม่านศรัทธาที่แท้จริง สิ่งที่เราจะได้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือทางรอดทางออกในชีวิตของเรา ริสกีที่เราคิดว่ายากริสกีที่คิดว่าหาไม่ได้อัลลอฮ์จะเปิดโอกาสให้กับเราท่านทั้งหลาย นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสัญญาให้กับเราท่านทั้งหลายท่านครับ ในซูเราะห์ในโองการหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายอ่านอยู่เป็นประจำ แต่น้อยครั้งนักที่เราจะถอดรหัส นะครับ DNA ที่อยู่ในอายะห์นี้สู่การปฏิบัติ อายะห์ที่เป็นหัวใจ ของซูเราะห์ฟาติฮะห์ นั่นคืออียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน พระองค์เท่านั้นที่เราสักการะ เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่มีชริกใดๆถวายแด่พระองค์วะอียากะนัสตะอีน และพระองค์เท่านั้นที่ข้าพระองค์นั้นขอความช่วยเหลือ การขอความช่วยเหลือการพึ่งพิงพระองค์มันพอเพียงแล้วสำหรับชีวิตเรา พี่น้องครับ การพึ่งพิงพระองค์พอเพียงแล้วสำหรับวิถีชีวิตของเรา ข่าวดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครั้งแล้วครั้งเล่าในอายะห์กุรอานในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรา บุคคลใดก็ตามที่ตักวาอัลลอฮฺพระองค์จะทรงให้เรื่องราวต่างๆของเขานั้นง่ายสะดวก กุลลายุซีบะนะ อิลลามาคะตะบัลลอฮุลานะ มุฮัมมัดท่านจงกล่าวเถิดว่าจะไม่มีเคราะห์กรรมใดๆเกิดขึ้นนอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาเท่านั้นฮุวะเมาลานะอัลลอฮ์เป็นมุวัลลีเป็นผู้ที่ปกครองการช่วยเหลือเรื่องราวต่างๆในดุนยาในอาคิเราะห์ จะให้ใครจะให้ใครรอดจะให้ใครเป็นจะให้ใครได้รับ อัลลอฮ์ เป็นผู้ที่กำหนด มนุษย์ไม่ได้กำหนด หัวหน้า นายห้าง เขาอาจจะเป็นสบับเป็นเหตุ แต่ผู้ที่ให้กำหนดผู้ที่ให้กับเราอย่างแท้จริงผู้ที่อนุมัตินั้นคือใครฮะอัลลอฮ์ ฮุวะเมาลานะ อัลลอฮ์เป็นนายของเราอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ปลดล็อกให้กับเราอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราอัลลอฮ์เป็นผู้ที่คุ้มครองปกปักรักษาเรา วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูนดังนั้นมุมินผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงศรัทธาจงการตะวักกัลจงมอบหมายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงพึ่งพิงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข่าวดีต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแต่พี่น้องครับข่าวร้ายคือถามตัวเราในวันนี้พี่น้องครับว่าเราพึ่งพิงอัลลอฮ์กี่เปอร์เซ็นต์ ในเมื่ออัลลอฮ์ให้กับเราอย่างมากมาย สิ่งที่อยู่ในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมาย อัลลอฮ์ตรัสในหะดีษกุดซี เราอันนะอัวละกุมวะอาคิเราะกุมวะอินซะกุมวะจินนะกุมหากมนุษย์คนแรกตราบจนคนสุดท้ายยินตนแรกตราบจนยินตนสุดท้ายกานูฟีซออีดินวะฮิดินรวมตัวกันอยู่ใน สถานที่แห่งหนึ่ง ซุมมาซะอาลูมินนีมัสอะละตะฮูต่อมาต่างก็ขอ มนุษย์ทั้งโลกปัจจุบันนี้ 7,000 กว่าล้านคนถ้าหากว่าเขาขอกับอัลลอฮ์ซุมมาอะซีกุลลิชักซินมัสอะละตะฮูและต่อมาเราได้ให้แต่ละคนที่ตามที่เขาขอ ขอบ้านขอรถขอหายเจ็บหายไข้ให้ทั้งหมดเลย มานักซัตฟีมุนกี เอามาอินดีสิ่งที่อยู่ณเราอยู่ที่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ได้พร่องไม่ได้หมดไป อิลลากะมายังกุซุลมิคยัตอิยาอุดคิยัลมัมนอกจากมันเหมือนกับเข็มที่จุ่มลงไปในน้ำและยกขึ้นมาน้ำที่ติดไผ่เข็มนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับ เมื่ออัลลอฮ์ให้แล้วยังเหมือนกับน้ำที่ติดไผ่เข็มอยู่ที่อัลลอฮ์มากมาย อัลลอฮ์มีในระดับนี้เป็นเรื่องดีแต่สิ่งที่เราขอกับอัลลอฮ์อย่างจริงๆมีกี่เปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ นั้นการที่เราขอการพึ่งพิงกับอัลลอฮ์กี่เปอร์เซ็นต์นั้นเป็นหนึ่งในเครื่องมือวัดมาตรวัดอีหม่านการศรัทธาอยู่ในหัวใจเรา ในชีวิตนี้ ในทุกความดีความสุขความสำเร็จในหัวใจของเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ในการอยู่ที่เรานั้นได้พึ่งพิงอัลลอฮ์ เมื่อเรากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีผู้ใดที่รับการสักการะการอิบาดะห์ นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความหมายนั้นคือลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ไม่มีพลังไม่มีอำนาจใดๆที่จะช่วยเหลือให้เราได้ เกิดสิ่งใดกับเราจะเป็นความรอดปลอดภัยจะเป็นสิ่งใดก็ตามไม่มีพลังนอกจากอิลลาบิลลาห์ต้องอาศัยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่เราเผชิญกับปัญหาอุปสรรค ในขณะที่เราเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายโรคระบาดในขณะที่เราเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยพี่น้องครับไม่มีสิ่งใดที่จะให้เราได้ช่วยเราได้นอกจากอิลลาบิลลาห์ต้องอาศัยอัลลอฮ์ นั่นคือความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ข่าวดีคือเรามีสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาเรามีอัลลอฮ์มีพระเจ้า มีผู้ที่เราได้รับสักการะอิบาดะห์แต่เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับเราคือ เราพึ่งพิงอัลลอฮ์กี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมเราไม่พึ่งพิงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มที่ตามที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมี วะมากอดรุลลอฮะฮักกะกอดริ ปัญหาคือท่านนั้นไม่ได้ให้เกียรติอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์เท่ากับที่พระองค์ทรงมี ถ้าเราให้กับอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์อย่างเต็มใจเต็มหมดหัวใจของเราพึ่งพิงอัลลอฮ์เมื่อได้ตะวักกัลเมื่อได้มอบหมายกับอัลลอฮ์แล้ว ใจเราจะโล่งจะสบายใจจะมีความสุขจะปลดปล่อยจะคลายจากการถูกล็อกจากทุกเรื่องราวในขณะที่โรคภัยไข้เจ็บ โควิดล้อมเราอยู่ในทุกทิศทางสิ่งที่เรามีอยู่คืออะไรฮะ สิ่งที่เรามีอยู่นี่คือเราได้ยกมือขึ้นขอดุอากับอัลลอฮ์หลังจากที่เราได้ใส่แมสหลังจากที่เราได้ฉีดวัคซีน แต่สิ่งที่ในหัวใจของเรานั้นใจเรานั้นไม่ได้ไปผูกกับแมสใจเรานั้นไม่ได้ผูกกับวัคซีนแต่ใจเราผูกกับใครครับผูกกับอัลลอฮ์ ใจเราผูกกับอัลลอฮ์ เรากินยาเราทานยา เราฉีดยาเราหาหมอใช่ศาสนาใช้ให้เราไป แต่ขอร้องว่าใจเรานั้นต้องพึ่งพิงอัลลอฮ์ อยู่ที่อัลลอฮ์ใจเราไม่ใช่ไปพึ่งพิงอยู่กับสบับอยู่กับเหตุนั้น นั่นคือหลักอะกีดะห์หลักศรัทธาของเราที่เรานั้น มองข้ามผ่านและเราทำการบ้านในข้อนี้ ไม่ได้คะแนนมากเท่าที่ควรมันทำให้ชีวิตของเรานั้นจมอยู่กับปัญหากับอุปสรรค ทำให้เราเศร้าทำให้เราเสียใจทำให้เรานั้นกุ้มอกกุ้มใจทำให้เราเครียดกันอยู่ในปัจจุบันนี้กับปัญหากับอุปสรรคที่เกิดขึ้นมา นั้นพี่น้องครับมันถึงเวลาแล้วหรือยัง มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะกลับไปสู่สิ่งที่เป็นหัวใจแก่นหัวของเรื่องราวในการที่เรามีอยู่ในเมื่อเรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เรามีอัลลอฮ์มีพระเจ้าเราแล้ว สิ่งที่เรานั้นจะต้องยืนยันกันมีอัลลอฮ์นั่นคือการที่เรานั้นพึ่งพิงพระองค์ สักการะอิบาดะห์กับพระองค์ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยทรงพึงพอพระทัยและถ้ามีสิ่งใดเราได้พึ่งพิงพระองค์อย่างเต็มกำลังความสามารถ และถามว่าแล้ว เราจะวัดได้อย่างไรว่าเราพึ่งพิงพระองค์พี่น้องครับ วัดได้ ถ้าเราพึ่งพิงพระองค์อย่างแท้จริงใจเรานั้นจะต้องคลายความวิตกกังวล ใจเราจะคลายจากความเครียด ใจเราจะคลายจากความวิตกกังวล เพราะอะไรฮะเพราะเราได้ทำตามหน้าที่ของเราแล้ว นั้นพี่น้องครับสิ่งที่ผมได้อธิบายในวันนี้การพึ่งพิงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจของเรื่องราวเป็นความดีความสุขความสำเร็จเป็นโอกาสเป็นข่าวดีที่อัลลอฮฺให้กับเรามาที่อัลลอฮฺเปิดโอกาสให้กับเราท่านทั้งหลายขออย่างเดียวให้เรานั้นได้กลับไปหาอัลลอฮฺอย่างแท้จริง แต่ว่าการมอบอัลลอฮฺก็มอบอย่างถูกต้องอย่างจริงๆอย่าง 100% พี่น้องครับก็มอบแต่ว่าการพึ่งพิงอัลลอฮฺอย่าง 100% คืออะไรฮะ อิฮริสอะลามายันฟะอูกะ แสวงหาทำในสิ่งที่ท่านสามารถที่จะทำได้ในเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ ทำเต็มกำลังความสามารถของท่าน ตามกรอบหลักชะรีอะห์ ยกตัวอย่างในกรณีการรับมือกับโควิด ท่านนบีรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าไลซะมินอับดินวะกะอะฟิลตาอูนไม่มีบ่าวคนใดหรือคนคนใดที่ตกอยู่ในภาวะโรคระบาด ซุมมะมากาซาฟีต่อมาเขาก็ พำนักอยู่ในบ้านพยายามกักตัวพยายามไม่ออกไป ในพื้นที่ที่มีโรคเสี่ยงก็คือทำตามมาตรการในการรักษาในการป้องกันโควิดที่อยู่ภายใต้กรอบชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ การฉีดวัคซีน การใส่แมสการกักตัวอยู่ในบ้านนั่นคือเป็นหนึ่งในมาตรการที่อัลลอฮ์การระวังรักษา ระยะเว้นห่างในภาวะที่เกิดโรคระบาดนั่นคือมาตรการที่ชะรีอะห์สอนเอาไว้ นั่นคือทำเต็มกำลังความสามารถ เสร็จแล้ววัสตะอินบิลละห์และขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอากับอัลลอฮ์ ขอดุอากับอัลลอฮ์หลังจากที่เราได้ใส่แมสแล้วและขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขออัลลอฮ์ได้ให้เรารักษาเราให้เราได้แคล้วคลาด เสร็จแล้วตะวักกันกับอัลลอฮ์ที่เหลือและตะวักกันมอบกับอัลลอฮ์ที่เราแบกไว้บนบ่าที่เรารับภาระไว้มันกุ้มลำบากพี่น้องครับมอบสิ่งนี้ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือสิ่งที่อิสลามสอนไว้ในการรับมือกับปัญหากับอุปสรรคที่เกิดขึ้นเป็นความดีเป็นความสุขเป็นเรื่องดีที่อัลลอฮ์ให้กับเรามามันถึงเวลาแล้วที่ผมและท่านจะต้องมาใส่ใจสิ่งนี้พี่น้องครับเป็นความดียิ่งเราได้ทำสิ่งนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับเรา และสิ่งที่เหนืออื่นใดคืออะไรฮะสิ่งเหนืออื่นใดคือนั่นคือความดี นั่นคือความดีชั้นยอดที่อัลลอฮ์รักเราทุกครั้งที่เราพึ่งพิงพระองค์พระองค์จะรักเราอัลลอฮ์ต้องการให้เรายกมือขึ้นขอดุอากับพระองค์ ในปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในทุกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในโรคระบาดที่เกิดขึ้นในโควิดที่เกิดขึ้นในปัญหาภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ภาวะเลวร้ายต่างๆที่โถมเข้ามาในชีวิตเรามันเป็นสถานการณ์ที่อัลลอฮ์ต้องการให้เรานั้นกลับไปหาพระองค์ ละอัลละฮุมยารญูนเพื่อเขาจะได้กลับมาพึ่งพิงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับมาพึ่งพิงอัลลอฮ์อาศัยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดึงอีหม่านการศรัทธาของเราได้มีอยู่แค่นั้นเองพี่น้องครับนั่นคือข่าวดี สิ่งที่ทั้งเป็นความสุขให้กับเราการที่เราได้พึ่งพิงอัลลอฮ์ได้ทำได้ตะวักกัลกับอัลลอฮ์ ได้แสดงออกถึงการที่เรามีอีหม่านหัวใจของอีหม่านเป็นสิ่งที่เราจะต้องดึงมาในวิถีชีวิตของเราถ้าหากว่าเราอยากจะได้รับความดีความสุขความสำเร็จอย่าให้ความเศร้าเกิดขึ้นกันต่อไป อย่าให้ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเราก็เสียใจเราก็เสียน้ำตาเราก็ฟูมฟายเราก็ร้องไห้เราก็เครียดอยู่กับปัญหานั้นพี่น้องครับให้สิ่งนี้ออกจากอิสลามไป ไม่มีเพราะเรามีอัลลอฮ์ ฝากไว้อายะห์สุดท้ายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือสองลักษณะของคนที่สุขกับคนที่มีความสุขกับคนที่มีความเศร้า อินตะกูนูตะละมูน ฟะอินนะฮุมยะละมูนกะมาตะละมูน วะตัรจูนมินัลลอฮิมาลายัรจูนโอ้ผู้ศรัทธาเอ๋ย ในขณะที่ผู้คนทั้งหลายในขณะที่พวกท่านเผชิญกับปัญหากับอุปสรรค พวกท่านก็เจ็บป่วยพวกท่านก็เจ็บปวดพวกท่านก็มีเรื่องที่จะต้องเจ็บปวดได้รับความวิตกกังวลเหมือนกัน ฟะอินนะฮุมยะละมูนกะมาตะละมูนคนที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมคนที่มันมีอีหม่านเขาก็เจ็บเหมือนกันอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยเขาก็เหมือนกัน ผลกระทบเศรษฐกิจเกิดขึ้นเหมือนกันหมอฉีดยาเจ็บเหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันคืออะไรฮะ วะตัรจูนมินัลลอฮิมาลายัรจูน ท่านสามารถหวังจากอัลลอฮ์ได้ในสิ่งที่คนทั่วไปหวังไม่ได้ นั่นคือความดี นั่นคือความโดดเด่นของอิสลาม นั่นคือของฮะดียะห์ของขวัญความสุขที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาพี่น้องครับฝากไว้นะครับวะตัรจูนมินัลลอฮิมาลายัรจูนท่านหวังจากอัลลอฮ์ได้ในสิ่งที่ในฐานะที่คนทั่วไปหวังไม่ได้ ระหว่างอัลลอฮ์หวังอะไรครับหวังผลบุญหวังการช่วยเหลือหวังการทดแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราขอให้สิ่งนี้นั้นเป็นจริงกับวิถีชีวิตของเราأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.